ายการสอนภาษาอังกฤษ Hello English กับครูนุกนภัสพรภูสวงค่ะ รายการที่จะทำให้ทุกคนสนุกไปกับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน สำหรับ episode ที่ผ่านๆมานะคะ เราได้เรียนรู้ไปทั้งคำศัพท์ สำนวนคำแสลงในภาษาอังกฤษไปกันเยอะแยะเลยทีเดียวใช่ไหมคะ คุณผู้ฟังได้นำกันไปฝึกใช้กันบ้างหรือยังคะ เพราะสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราเก่งภาษาอังกฤษและสามารถใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารได้อย่างคล่องแคล่วนั้นก็คือการฝึกฝนนั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินประโยคที่ว่า practice makes perfect ก็คือการฝึกฝนเนี่ยจะทำให้เราเก่งขึ้น จะทำให้เราสมบูรณ์แบบมากขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างรอบตัวเราอาจจะทำให้ผู้เรียนภาษาอังกฤษหลาย ๆ คนนะคะ คิดว่าการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันเนี่ยมันยากซะเหลือเกิน อย่างเช่นสิ่งที่ชัดเจนที่สุดเลยใช่ไหมคะ ก็คือการที่เราเนี่ยอยู่ที่ประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลัก อย่างประเทศอเมริกาหรือประเทศอังกฤษ ประเทศออสเตรเลียหรือว่านิวซีแลนด์นั่นเอง แล้วก็ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่2เหมือนกันใช่ไหมคะ อย่างเช่นประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยเขาก็ใช้2ภาษา ทั้งภาษาพื้นถิ่นแล้วก็ภาษาอังกฤษไปควบคู่กันด้วยใช่ไหมคะ ซึ่งนั่นก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสใช้ภาษาอังกฤษน้อยลงมากๆเลยในชีวิตประจำวัน หาโอกาสใช้ภาษาอังกฤษหรือว่าพูดภาษาอังกฤษกับชาวต่างชาติเนี่ยได้น้อยลง แล้วจะมีวิธีไหนบ้างคะที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถฝึกภาษาอังกฤษในทักษะการฟังแล้วก็ทักษะการพูดได้บ้าง และนั่นก็คือสิ่งที่เราจะนำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ Ways to practice your English speaking skill วิธีการที่เราจะสามารถฝึกทักษะการพูดภาษาอังกฤษของเราให้ดีขึ้นได้ แต่ก่อนที่จะไปคุยกันเรื่องวิธีการฝึกทักษะการพูดนะคะ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่าว่าทำไมการฝึกทักษะการพูดเนี่ยมันถึงท้าทายกว่าทักษะอื่นๆ Why conversational English is challenging ทำไมการสื่อสารภาษาอังกฤษในบทสนทนาเนี่ยมันถึงท้าทายคะ To better answer this question, you should know that language learning consists of two things: input and output. เพื่อที่จะตอบคำถามนี้ให้ได้ดีขึ้นนะคะ เราควรรู้ก่อนว่าการเรียนรู้ภาษาเนี่ยมันประกอบไปด้วย2อย่างค่ะ ก็คือ input and output. Input คืออะไรคะ Input is all the listening and reading, everything about English language that you absorb.
Absorb นะคะ A B S O R B absorb จะแปลว่า ซึมซับเข้ามานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น input ก็คือสิ่งที่เราฟัง เราอ่าน สิ่งที่เราซึมซับแล้วก็รับมาเกี่ยวกับภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนั่นเอง อีกหนึ่งอย่างก็คือ output เมื่อมี in แล้วก็ต้องมี out ใช่ไหมคะ เข้ามาแล้วก็นำออกไป Output is all writing and speaking. Output ก็คือการเขียนแล้วก็การพูดสิ่งที่เรานำ input ที่เราได้มาเนี่ยออกมาใช้จริงๆ นั่นเองค่ะ และ output เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ยากที่สุดในทักษะการใช้ภาษาเลย บางทีใช่ไหมคะ ในสถานการณ์ที่เราเนี่ยต้องใช้ภาษาอังกฤษจริงๆ อย่างเช่น ชาวต่างชาติมาถามทางเราใช่ไหมคะ เราก็เข้าใจว่าเขาต้องการจะพูดอะไรกับเรา แต่พอถึงเวลาที่ต้องพูดออกไปจริงๆ ใช่ไหมคะ ประโยคในหัวหรือคำศัพท์ในหัวเนี่ยมันหายไปหมดเลย หรือบางทีหาคำศัพท์ในหัวไม่เจอใช่ไหมคะว่าจะพูดว่าอะไรดี คุณผู้ฟังหลายๆ คนอาจจะเคยเป็นแบบนี้กันใช่ไหมคะ แต่ทำไมถึงเป็นแบบนั้นกันล่ะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า you're not getting enough real world input. คุณไม่ได้รับข้อมูลในโลกความเป็นจริงที่เพียงพอนั่นเองค่ะ Real world input ก็คือการใช้ภาษาอังกฤษในโลกชีวิตจริงนั่นเอง แบบที่เขาใช้กันจริงๆในชีวิตประจำวันไม่ใช่ในหนังสือหรือว่าไม่ใช่ในเทปที่เราฝึกพูดฝึกฟังกันนั่นเองนะคะ When you're studying English from a place where English isn't spoken much, it can be hard to get enough real world English input. เมื่อเราเนี่ยเรียนภาษาอังกฤษในประเทศที่ไม่ค่อยมีคนพูดภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ อย่างเช่นประเทศไทยก็เหมือนกันเนาะ การที่เราเนี่ยจะได้รับข้อมูลภาษาอังกฤษในชีวิตจริง หรือว่า real world English input ให้เพียงพอ มันก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากเลยใช่ไหมคะ Real world English input เนี่ยหมายถึงยังไง How do average native speakers talk during conversation? อย่างเช่น เจ้าของภาษาโดยทั่วไปโดยปกติทั่วไปเลยค่ะ เขาพูดคุยหรือว่าสนทนายังไงบ้างในบทสนทนาจริงๆ ในชีวิตจริง Before you even start to practice speaking, you need to practice understanding what real world English sound like. ก่อนที่จะเริ่มไปฝึกพูดเลยนะคะ ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าภาษาอังกฤษในโลกแห่งความเป็นจริงเลยเนี่ย ที่เขาใช้กันจริงๆในชีวิตประจำวันเนี่ย มันเป็นยังไง เพราะว่าหนังสือเรียนหรือสื่อการเรียนรู้ที่ถูกจัดทำขึ้นสำหรับผู้เรียนที่ไม่ใช่เจ้าของภาษานะคะ อย่างเช่นคนไทยด้วยก็เหมือนกัน จะพยายามทำให้การสนทนาค่ะ มีความชัดเจนแล้วก็เรียบง่ายมากขึ้น อย่างเช่นพวกคำแสลง คำสำนวน สำเนียงที่มันแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ใช่ไหมคะ แล้วก็ความเร็วในการพูดของแต่ละคน แล้วก็ไวยากรณ์ grammar นะคะ ที่ไม่เหมาะสมหรือว่าที่ถูกใช้ผิดเนี่ย ก็จะถูกละออกไปทั้งหมดเลย ทำให้พวกเราเนี่ย คนที่เรียนรู้ภาษาอังกฤษนะคะ เข้าใจภาษาอังกฤษได้ง่ายขึ้น มันก็ make sense ใช่ไหมคะ มันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น แต่ว่าในชีวิตจริงมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นเสมอไปใช่ไหมคะ เพราะว่าเจ้าของภาษารวมไปถึงผู้ที่ใช้ภาษาอังกฤษโดยทั่วไปนะคะ ที่เขาไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักภาษาแรกของเขา ก็มีสำเนียงที่แตกต่างกันไป ความเร็วความช้าในการพูดก็แตกต่างกันไปเช่นกัน สแลงอย่างที่เราเรียนรู้ไปในตอนที่แล้วใช่ไหมคะ ถ้ามาจากต่างพื้นที่อย่างเงี้ย ความหมายก็ไม่เหมือนกัน รวมไปถึงภาษาที่พูดผิดแกรมมาใช่ไหมคะ ไวยากรณ์ไม่ถูกต้อง แต่ในชีวิตจริงเนี่ยเขาก็ใช้กันแล้วก็ถูกยอมรับโดยแพร่หลายเลย นั่นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งเหมือนกันนะคะว่าเวลาที่เราไปฟังภาษาอังกฤษในชีวิตจริงเนี่ยเราเนี่ยสามารถเข้าใจได้ยากแล้วเราก็ไม่สามารถเอาภาษาอังกฤษที่เราเรียนจากหนังสือเนี่ยไปใช้ได้จริงๆในสถานการณ์จริงนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ผู้เรียนหลายๆคนก็เลยรู้สึกว่าการฝึกทักษะการฟังแล้วก็การพูดภาษาอังกฤษเนี่ยมันเป็นเรื่องยากซะเหลือเกิน ดังนั้นวันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะมีวิธีไหนบ้างนะคะ ที่จะทำให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้ฝึกใช้ภาษาอังกฤษได้ด้วยตัวเอง แล้วช่วยพัฒนาทักษะการพูดของคุณผู้ฟังให้ดียิ่งขึ้นมากขึ้นไปด้วยค่ะ Let's go to tips number 1 Listen and read ข้อแรกนะคะ ฟังและอ่านให้มากนั่นเองค่ะ เราจำเป็นต้องสร้างคลังคำศัพท์ขึ้นมาใช่ไหมคะ เพื่อที่จะเอาคำศัพท์จากคลังนั้นที่เราเก็บไว้เนี่ยมาใช้จริงๆเวลาที่เราสนทนา วิธีที่สนุกๆนะคะ แล้วก็ที่คุณนุกแนะนำเลยก็คือการดูหนังค่ะ ฟังเพลง ฟังวิทยุ หรือฟังพอดแคสต์นะคะ เป็นภาษาอังกฤษ เพราะเราเนี่ยจะได้เห็นการใช้ภาษาอย่างที่มันถูกใช้จริงๆในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ อย่างเช่นการดูหนังใช่ไหมคะ เราเนี่ยจะได้เห็นบริบทของการใช้ภาษาของเขาด้วยว่า ประโยคนี้สำนวนนี้จริงๆแล้วเขาใช้ในสถานการณ์ไหนบ้าง และเราก็จะได้เห็น expression หรือการแสดงออกทางสีหน้าอารมณ์ของผู้ใช้ สำนวนนั้นจริงๆด้วยนะคะ หรือถ้าเป็นการอ่านหนังสืออาจจะเริ่มต้นจากการอ่านง่ายๆนะคะ อย่างเช่นการอ่านนิตยสาร การอ่านบล็อกออนไลน์ หรือว่าอ่านหนังสือนิยายนะคะ ที่มีเนื้อหาที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันนั่นเอง หรือจะเป็นการ์ตูนก็ได้นะคะ เพราะว่ามีรูปบรรยายไปด้วย เราก็จะได้เห็นภาพการใช้ภาษาแบบนั้นมากขึ้นด้วยค่ะ When listening and reading, find a new interesting expressions, slang term, and synonyms. Write down this new material and look up anything you're not familiar with. เวลาที่เราฟังแล้วก็เราอ่านเนี่ย ให้ค้นหาสำนวนใหม่ๆ ที่มันน่าสนใจที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนไปด้วยนะคะ อย่างเช่นคำแสลง คำพ้องความหมาย หรือสำนวนต่างๆที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ให้จดคำพวกนี้ไว้นะคะ แล้วเราก็เอาไป search หาความหมายนะคะ ว่าคำที่เราไม่เคยเห็นเนี่ย คำที่เราไม่เคยรู้จักเนี่ย มันแปลว่าอะไร แล้ววิธีนี้ค่ะ ก็จะช่วยทำให้เราเพิ่มคลังคำศัพท์ของเราเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ครั้งหน้าที่เราเอาไปฝึกพูดได้นะคะ Tips number 2 Learn phrases rather than single words. ให้เรียนรู้เป็น phrase ก็คือวลี แทนที่จะให้จำเป็นคำๆนะคะ Another tip to increase your fluency is to speak using a variety of phrases rather than individual words. อีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะที่จะเพิ่มความคล่องแคล่วในการพูดของคุณก็คือ ให้จำประโยคหรือว่าจำวลีนั้นแล้วก็เอาไปใช้เลยแทนที่จะจำเป็นคำๆไปนะคะ ให้ mix it up mix it up จะแปลว่าให้เปลี่ยนใช้อย่างอื่นบ้าง ผสมผสานอย่างอื่นบ้างนะคะ ให้ใช้สำนวนอย่างอื่นอย่างเช่นที่เราเคยเรียนรู้กันไปเมื่อตอนที่แล้วแล้ว อย่างเช่น What's up? Hey dude, how you going? ที่มีความหมายคล้ายๆกันนั่นเองค่ะ แต่อย่างที่เคยเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ Be careful ก็คือต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะว่าบางสำนวนเนี่ยมันไม่ได้ถูกใช้อย่างเป็นทางการ แล้วก็อาจจะไม่เหมาะสมสำหรับบางสถานการณ์ก็เป็นได้ Tip number 3 Increase your output. เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องการเพิ่ม input นะคะ ที่เรารับเข้ามาแล้ว นี่ก็ถึงเวลาที่เราจะเอาสิ่งที่เรานำเข้ามานะคะ ออกไปใช้จริงๆ ก็คือเพิ่มวิธีการใช้ภาษาจริงๆของเรานั่นเองค่ะ Output is harder. การที่นำออกไปใช้จริงๆเนี่ยมันยากกว่าอยู่แล้วใช่ไหมคะ It's speaking and writing, and it forces you to put your fluency into the test. Output นะคะก็คือทั้งการพูดแล้วก็การเขียนเลย และสิ่งนี้ก็จะบังคับให้คุณต้องทดสอบความคล่องแคล่วของคุณนั่นเอง และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ภาษานะคะ ที่ผู้คนเนี่ยจะทำความผิดพลาดมากที่สุดนั่นเอง This is the part of language learning where people make most mistakes. แต่การทำผิดพลาดหรือว่า makes mistakes ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวแล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่แย่เสมอไปนะคะ เพราะว่า the more mistake you make, the more you will learn. ยิ่งทำผิดพลาดเยอะก็จะยิ่งได้เรียนรู้มากขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวที่จะทำพลาดไปนะคะ ใช้ grammar ผิดบ้าง ใช้คำศัพท์ผิดบ้าง หรือใช้สำนวนที่ไม่เหมาะสมบ้าง ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าทุกๆ ครั้งที่เราทำผิดพลาดไป เราก็จะได้เรียนรู้จากข้อผิดพลาดของเราด้วยนะคะ Tip number 4 Narrate your day like a reality TV show. Narrate นะคะ N A R R A T E narrate จะแปลว่าการเล่าเรื่องหรือว่าการพากย์นั่นเองค่ะ พากย์เสียงวันของคุณนะคะ ให้เหมือนกับคุณเนี่ยอยู่ในทีวีโชว์ reality เลยค่ะ วิธีนี้นะคะ ก็คือวิธีที่เราเนี่ยจะพูดอธิบายทุกๆอย่างเกี่ยวกับวันของเราเลยค่ะ เมื่อสิ่งต่างๆเกิดขึ้น ให้เราพูดเป็นภาษาอังกฤษอธิบายไปทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณคิดอยู่ สิ่งที่คุณรู้สึกอยู่นะคะ ถ้ารู้สึกว่าเขินนิดนึงใช่ไหมคะ ก็พูดเวลาที่เราอยู่คนเดียวก็ได้ หรือถ้าอยู่ข้างนอกบ้านใช่ไหมคะ ก็ให้ลองนึกก็ได้ค่ะ คิดประโยคในใจเป็นภาษาอังกฤษแทนที่จะเป็นภาษาไทย เหมือนกันกับผู้คนหรือว่าสิ่งของเลยนะคะ หรือแม้กระทั่งปัญหาที่คุณเจอในแต่ละวันนะคะ ให้ลองคิดว่าถ้าสิ่งสิ่งนี้เกิดขึ้น เราจะแก้ปัญหายังไง แต่เวลาคิดเนี่ยให้คิดเป็นภาษาอังกฤษแทนนั่นเองค่ะ หรือให้พูดออกมาเป็นภาษาอังกฤษแทน Tip number 5 Record your voice. ทิปข้อ 5 นะคะก็คือการอัดเสียงตัวเองนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ข้อนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนิดนึง เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ชอบฟังเสียงตัวเองเวลาที่ผ่านเทปหรือว่าผ่านวิดีโอที่ถูกบันทึกไว้ใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้ววิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีที่มีประโยชน์อย่างมากเลยนะคะ ในการที่เราเนี่ยจะ improve your speaking หรือปรับปรุงทำให้ทักษะการพูดของคุณเนี่ยดีขึ้นนั่นเอง Hearing yourself on tape show you things you might not realize. การที่ได้ฟังเสียงตัวเองในเทปที่เราอัดไว้นะคะ จะทำให้เราเนี่ยเห็นในสิ่งที่เราเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนหรือว่าไม่เคยสังเกตมาก่อนนั่นเองค่ะ บางทีใช่ไหมคะ เวลาที่เรา nervous หรือประหม่า เราจะพูดเร็วเกินไป หรือเราจะพูดติดติดขัดขัดบางทีเราตื่นเต้นเราอาจจะ mumble หรือพึมพำนั่นเองค่ะ อาจจะพูดไม่เต็มปากเต็มคำเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าเราได้ยินเสียงตัวเองในเสียงที่เราอัดไว้อะค่ะ มันก็จะช่วยทำให้เราเข้าใจว่า อ๋อ เวลาที่เราตื่นเต้นเนี่ย เราพูดเร็วไปนะ เราควรจะพูดช้าลงในครั้งต่อไป On the other hand, you could be pleasantly surprised to hear that your speaking is far better than you thought. ในทางกลับกันค่ะ คุณอาจจะประหลาดใจก็ได้นะคะว่าเวลาที่เราได้ยินเสียงที่เราอัดไว้ค่ะ มันอาจจะดีกว่าที่คุณคิดไว้ก็ได้ For bonus points, take your recording to your teacher or a native speaking friend and have them give you feedback. สำหรับโบนัสนะคะ ก็คือให้เราเนี่ยนำเสียงที่เราบันทึกไว้ เอาไปให้คุณครูหรือว่าเพื่อนที่เป็นเจ้าของภาษาเนี่ยให้เขาเนี่ยลองแสดงความคิดเห็นให้feedback เรากลับมาว่า แบบนี้เราพูดถูกไหมหรือว่าเราควรจะปรับปรุงตรงไหน ถ้าเราเนี่ยจริงจังจริง ๆ ที่อยากจะ improve your speaking หรือว่าอยากจะพูดให้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ Tip number 6: Use your favorite technology. ทิปข้อ 6 นะคะ ก็คือให้ใช้เทคโนโลยีที่เรามีอยู่แล้วให้เป็นประโยชน์นั่นเอง Technology has made our lives so much easier. It makes doing anything much more efficient, including learning English. เทคโนโลยีนะคะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันง่ายมากขึ้น แล้วก็ทำให้ทุกๆอย่างเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมไปถึงการเรียนภาษาอังกฤษด้วยเหมือนกันค่ะ แน่นอนนะคะว่าเราเนี่ยสามารถฝึกฝนทักษะทั้ง 4 ด้าน reading, writing, speaking and listening การอ่านเขียนพูดแล้วก็ฟังนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้เทคโนโลยีเลย แต่เมื่อเรามีคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน โทรศัพท์ แท็บเล็ต มันก็สามารถช่วยทำให้เราเนี่ยเรียนรู้ แล้วก็ทำสิ่งต่างๆ ได้มีประสิทธิภาพแล้วก็รวดเร็วมากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้น why not? ทำไมจะไม่ใช้มันล่ะ ใช่ไหมคะ Tips number 7: Connect with native speakers. ข้อ 7 นะคะก็คือ ให้เราเนี่ยติดต่อกับเจ้าของภาษานั่นเองค่ะ เวลาที่เราจะฝึกพูดภาษาใช่ไหมคะ สิ่งที่ดีที่สุดเป็นการฝึกที่ดีที่สุดเลยก็คือ การที่เราได้ใช้ภาษากับเจ้าของภาษาจริง ๆ นั่นเองค่ะ แล้วเราจะมีเพื่อนเป็นเจ้าของภาษาหรือติดต่อกับเจ้าของภาษาได้ยังไงกัน There are many apps and websites where you can converse with English speakers. มีแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์เนี่ยมากมายเลยนะคะ ที่คุณเนี่ยสามารถ converse หรือพูดสนทนากับผู้ที่ใช้ภาษาอังกฤษได้จริงๆ It's a good way to practice, especially if you find a kind partner who will encourage you and correct your mistakes. มันเป็นวิธีที่ดีมากเลยนะคะในการฝึกฝน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราเนี่ยสามารถหา partner ที่ใจดีนะคะ คู่หูที่ใจดีของเราเนี่ย ที่เขาเนี่ยจะคอยสนับสนุนเรา คอยเชียร์เรา แล้วก็คอยแก้ไขข้อผิดพลาดในการที่เราพูดในแต่ละครั้งนั่นเองค่ะ Tips number 8 Prepare cheat sheets. ข้อ 8 นะคะก็คือการเตรียมแผ่นกระดาษนะคะ ที่เราเนี่ยจดไว้ cheat sheet นะคะ จะมาจากคำว่า C H E A T cheat ที่แปลว่าโกงนั่นเองค่ะ และ sheet อีกคำหนึ่งนะคะก็คือ S H E E T sheet ที่แปลว่าแผ่นกระดาษนั่นเองค่ะ แผ่นกระดาษที่โกงนะคะ จะแปลว่าคือแผ่นกระดาษที่เราเนี่ยเตรียมไว้ก่อนล่วงหน้า เวลาที่เราจะต้องไป present หรือเวลาที่เราเนี่ยรู้ว่าเราจะต้องเผชิญสถานการณ์ที่เราต้องใช้ภาษาอังกฤษจริงๆ นั่นเองค่ะ Part of nervousness around speaking is the feeling of not knowing what to say. ส่วนหนึ่งของการกังวลใจเวลาที่เราจะต้องพูดภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ ก็คือความรู้สึกที่รู้สึกว่าเราเนี่ยไม่รู้ว่าจะต้องพูดอะไรออกไปนั่นเอง เพราะฉะนั้น cheat sheet ช่วยคุณได้ค่ะ ให้เราเนี่ยจดไปก่อนนะคะว่าคำศัพท์ที่เราจะต้องใช้ในสถานการณ์นี้คืออะไร หรือว่าคำถามที่ถูกถามบ่อยในสถานการณ์นี้มีอะไรบ้าง อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเราเรียนอยู่ที่ต่างประเทศใช่ไหมคะ แล้ววันหนึ่งเนี่ยเราต้องไปหาคุณหมอ แล้วเรารู้สึกว่าไม่กล้าพูดกับคุณหมอใช่ไหมคะ รู้สึกว่าไม่รู้ว่าต้องพูดอะไรกับคุณหมอดี เราจะบอกได้ยังไงว่าอาการของเราที่ป่วยอยู่เนี่ยมันเป็นแบบไหน เพราะฉะนั้นเราควรจะเตรียมชีตชีตหรือคำศัพท์ที่มันเกี่ยวข้องกับอาการของเรา หรือว่าคำถามที่ถูกถามบ่อย แล้วก็เตรียมคำตอบไปด้วยนั่นเองค่ะ มันจะทำให้เรานะคะ ลดความกังวลใจในการที่เราจะเผชิญปัญหาตรงนั้น หรือว่าสถานการณ์ตรงนั้นให้น้อยลงนั่นเองค่ะ Use the technique before going to pay a bill, eating at the restaurant, job interviews, making a complaint, or for any other situation that might make you anxious.
ให้ใช้เทคนิคนี้นะคะ ก่อนที่เราเนี่ยจะไปทำสถานการณ์ต่างๆ ก่อนที่เราจะไปทำสิ่งต่างๆ อย่างเช่น pay a bill ก็คือการจ่ายเงินใช่ไหมคะ ที่เราเนี่ยจะต้องใช้ภาษาอังกฤษจริงๆ หรือกินข้าวในร้านอาหาร เราจะต้องสั่งอาหารยังไง เราจะต้องเรียกพนักงานยังไงใช่ไหมคะ หรือสำคัญมากเลยก็คือ job interviews การสัมภาษณ์งาน เราจะต้องเตรียมตัวไปก่อนว่า ถ้าถูกถามคำถามนี้เราจะตอบเป็นประโยคภาษาอังกฤษได้อย่างไรบ้างใช่ไหมคะ หรือจะใช้ในสถานการณ์ไหนก็ได้นะคะ ที่มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึก anxious วิตกกังวลนั่นเองค่ะ การที่เราเนี่ยรู้ก่อนว่าสิ่งที่เราจะเผชิญอยู่ข้างหน้า เป็นอะไรบ้างและเราเตรียมตัวไว้แล้วนะคะ มันก็จะทำให้ความรู้สึกกังวลใจหรือ nervousness ของคุณเนี่ยมันลดน้อยลงนั่นเองค่ะ Number 9 reflect on your conversations. หลังจากที่เราได้ฝึกพูดกับชาวต่างชาติไปแล้วใช่ไหมคะ ได้ฝึกใช้ output ของเราจริงๆแล้วเนี่ย หลังจากที่จบการสนทนา เราก็ถึงเวลาที่จะ reflect หรือไต่ตรองนั่นเองค่ะ After your conversation is over, take a moment to reflect. หลังจากการสนทนาของคุณเสร็จสิ้นลงใช่ไหมคะ ก็ให้ใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งเพื่อที่จะไตร่ตรอง reflect. How did it go? มันเป็นยังไงบ้างนะคะ บทสนทนาที่เพิ่งจบไป How much do you think you understood? คุณคิดว่าคุณเนี่ยเข้าใจบทสนทนาที่เพิ่งมีไปเนี่ยมากน้อยแค่ไหน How comfortable did you feel with that subject matter? คุณรู้สึกสบายใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ ในการพูดคุยถึงเรื่องที่เราพูดไปเมื่อกี้นี้ Did you encounter any unknown words? คุณเนี่ยได้พบคำที่ไม่เคยรู้มาก่อนหรือเปล่า ให้ลองถามคำถามนี้ดูนะคะ เวลาที่เราเนี่ยเพิ่งจบบทสนทนาไป The act of thinking about it in this way will increase your confidence for next time you speak. แค่การที่เราคิดแบบนี้นะคะ ก็จะเพิ่มความมั่นใจของเราเนี่ยในการพูดครั้งต่อไปด้วยนะคะ ว่าเราควรจะเพิ่มตรงไหน เราไม่เข้าใจตรงไหน หลังจากจบบทสนทนานะคะ ก็ให้กลับมาถามตัวเองว่า บทสนทนาที่เราเพิ่งพูดไปที่ทักษะที่เราเพิ่งฝึกไปเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนั่นเอง And those are 9 ways to practice your English speaking and listening skills. และนั่นก็คือทั้ง 9 วิธีฝึกทักษะการฟังและการพูดภาษาอังกฤษทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ลองมาทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ 9 วิธี วิธีที่ 1 ก็คือ Listen and read ฟังแล้วก็อ่านให้เยอะๆ วิธีที่ 2 Learn phrases rather than single words ให้เรียนรู้เป็นวลีหรือว่าเป็นประโยคไปแทนที่จะจำเป็นคำๆนะคะ วิธีที่ 3 Increase your output ให้เพิ่มการใช้งานออกไปจริงๆ การพูดหรือการเขียนของเรา วิธีที่ 4 ค่ะ Narrate your day like a reality TV show ให้เล่าวันของคุณนะคะ ให้เหมือนเราเนี่ยอยู่ใน TV show reality เลยค่ะ วิธีที่ 5 ค่ะ Record your voice อัดเสียงของคุณแล้วก็ลองฟังดูนะคะ วิธีที่ 6 ค่ะ Use your favorite technology ให้ใช้เทคโนโลยีให้มีประโยชน์นั่นเอง วิธีที่ 7 ค่ะ Connect with your native speakers ให้เราเนี่ยฝึกใช้กับเจ้าของภาษาจริงๆ วิธีที่ 8 Prepare cheat sheets ให้เตรียมตัว ให้เตรียมคำศัพท์จดลงไปในกระดาษก่อนที่เราจะไปเจอสถานการณ์จริงนั่นเองค่ะ วิธีที่ 9 Reflect on your conversations หลังจากจบบทสนทนาแล้วให้กลับมาไต่ตองว่า บทสนทนานั้นมันเป็นไปได้ด้วยดีหรือเปล่า And that's it for today's episode. Thank you for listening to Hello English. ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามฟังรายการ Hello English ทุกๆวันศุกร์เวลา 7:30 นและฟังซ้ำได้อีกครั้งหนึ่งเวลา 6 โมงเย็นนะคะสำหรับคุณผู้ฟังที่ต้องการฟังซ้ำหรือฟังย้อนหลังทุกๆ episode เลย สามารถเข้าไปฟังกันได้ที่ moeradiothai.net ค่ะ You've been listening to Hello English รายการสอนภาษาอังกฤษ Hello English กับครูนุกนภัสพรภูสวง รายการที่จะทำให้ทุกคนสนุกไปกับการเรียนรู้ภาษา